สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างก็สุขสันต์วันเกิดชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จดั่งใจปองดั่งใจหมายนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองสมหวังในความรักหรือว่าใครที่รอคนรักเก่าอยู่เนี่ยก็ขอให้กลับมาคืนดีกันนะครับก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์เดือนสิงหาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Emperor นะครับไพ่ The Emperor ใบนี้เป็นภาพของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับมีใครยืนรอคุณอยู่อะเช่นไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีสิงห์ในท่านในเดือนสิงหาคมเนี่ยเหมือนคุณอาจจะมีกับ Emperor อะมีคนที่หวงแหนมีคนที่เหมือนกับต้องการให้คุณกลับไปมีคนที่เหมือนกับอยากจะโทรหาคุณรอคุณอยู่รอให้คุณกลับไปยอมเขากลับไปรักเขากลับไปคืนดีกับเขาอะหรือไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนโสดอยู่ที่มีคนอุปการะมีคนที่เหมือนกับต้องการความรักจากคุณต้องการดูแลคุณต้องการปกป้องหัวใจคุณอะ เช่นไพ่ใบนี้ขอทำนายว่าเดือนสิงหาคมชาวราศีในท่านเนี่ยหมายความว่าดวงคุณหมายความว่ามีคนอุปถัมภ์มีคนเหมือนกับเมตตากรุณาดวงเหมือนกับมีคนที่อยากจะปกป้องดูแลเราอยากได้ความรักจากเราอยากจะเหมือนกับเป็นแฟนเราอยากจะคบหาเราจริงจังอะหรือถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเนี่ยก็เหมือนกับมีใครสักคนหนึ่งยืนรอคุณอยู่ด้วยความไม่พอใจอะ หมายความว่าอะไรเหมือนเขาอาจจะรอให้คุณต้องการให้คุณกลับไปอยากให้คุณกลับไปหรือต้องการให้คุณเนี่ยรอคอยคุณอยู่คิดถึงคุณอยู่พยายามเหมือนกับยืนติดต่อยืนรอคุณเหมือนกับพยายามติดต่อคุณน่ะแต่ Emperor หมายความว่าอาจจะเป็นอารมณ์ที่อาจจะเคยทำร้ายหรือว่าเย็นชานะครับอาจจะนิ่งเฉยต่อคุณน่ะอยากให้คุณกลับไปแต่ว่าเขาเย็นชาใส่แต่ว่าเขาเหมือนกับคนที่นิ่งกับเราก่อนทำร้ายเราไว้ก่อนน่ะก็เลยมีไพ่ของการที่อารมณ์ของการที่โกรธกันอารมณ์ที่เหมือนกับไม่พอใจกันคิดว่าชาวราศีหลายท่านเนี่ยต้องยอมเขานะครับต้องยอมเขาก่อนต้องกลับไปหาเขาก่อนทั้งที่เหมือนกับ Emperor อ่ะเขาเคยรักเรา เคยแคร์เราเคยต้องการเรามากกว่านี้แต่วันนี้เหมือนกับเขาอยากจะให้เราเนี่ยยอมกลับไปเหมือนเดิมกลับไปทนอยู่แบบเดิมกลับไปยอมแบบรักแบบเดิมนะครับกลับไปรักเหมือนเดิมกลับไปดูแลเขาเหมือนเดิมนะครับฉันไพ่ไปต่อมาทำไมไพ่ The Moon นะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีในท่านเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับคิดถึงความรู้สึกที่ The Moon นะใครหลายคนเพิ่งอกหักมาก็มีเพราะ The Moon หมายความว่าความรู้สึกที่เพิ่งกอดกันเพิ่งรักกันเพิ่งกอดกันมาแต่อยู่ก็เลิกกันไปอยู่ก็เสียใจอ่ะ ฉันใครหลายคนอาจจะเหมือนกับเพิ่งเลิกลาคนรักใครหลายคนนะครับมีปัญหาความรักมามีไพ่ The Moon กับ Emperor ทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครมีปัญหาความรักเนี่ยมีใครสักคนนึงคิดถึงคุณอยู่อยากให้คุณกลับไปต้องการให้คุณกลับไปนะครับคิดว่าคุณต้องยอมเขาอาจจะมี The Moon เข้ามาหมายความว่าเขายังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่มีการแอบมองแอบส่องคุณอยู่เพราะ The Moon หมายความว่าเขารู้นะครับว่าทำร้ายคุณน่ะคนนี้เคยกอดคุณเคยรักษาคุณเอาไว้เคยยอมคุณเคยง้อคุณน่ะแต่วันนี้จะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่นิ่ง นะครับแต่ต้องการให้ชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยกลับไปโดยที่เขาไม่กลับมาก็มี ก็เลยเป็นไพ่ The Moon หมายความว่ามีใครสักคนหนึ่งนะครับรู้ว่าเขาทำร้ายคุณรู้ว่าเขาเนี่ยทำให้คุณเจ็บทั้งที่เขาเคยบอกว่ารักเราที่เขาเคยกอดเราอะ The Moon ใบนี้ก็เลยเหมือนกับความรู้สึกที่คุณเคยมีคำสัญญากันมากมายเคยไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเห็นไหมครับหอไอเฟลปารีสอะนะครับแล้วมีดวงจันทร์ที่สวยงามมากๆเลยคุณสองคนเคยมีคำสัญญาต่อกันเคยกอดกันทุกคืนเคยบอกคิดถึงบอกฝันดีกันทุกคืนเคยมีความรู้สึกที่รักกันห่วงใยกันมาก่อนแต่ The Moon ใบนี้หมายความว่าชาวสิงห์ท่านเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับเพิ่งบอกเลิกเพิ่งบอกลากันไปเพิ่งเลิกกับใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยแต่ความรู้สึกเหมือนกับ มันเจ็บอะมันเจ็บตรงที่ The Moon นะครับมันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจของเราไปย่ำยีอะทั้งๆที่เราเคยกอดกันเคยรักกันอะนี่เหรอคนที่เรียกว่าที่รักอะ ฉันไพ่ The Moon หมายความว่าชาวสิงห์ท่านคุณคงรู้สึกแบบนี้นะว่าเรามีรักแท้กับเขาครับควีนถือเหรียญ เรารักเขามากเรามั่นคงกับเขามากเราพยายามทำดีที่สุดแล้วอะ ควีนถือเหรียญหมายความว่าพยายามคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่จับเหรียญไว้อยู่ในมือเห็นไหมครับแล้วเอาเหรียญเนี่ยใส่ในตัวเองอะ ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวสิงห์ท่านเนี่ยคุณหมายความว่าคนคนหนึ่งที่ไม่เคยยอมใครขนาดนี้แต่ก็ยอมเขามากๆเลยทนมากๆเลยนะใครหลายคนจะเหมือนกับดูแลเขาอย่างดีให้เงินให้ทองเขาให้หัวใจเขาให้ความรักทุกอย่างกับเขาไปด้วยซ้ำทั้งที่เรามีค่ามากกว่านั้นน่ะ ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับควีนถือเหรียญครับไพ่ใบนี้ทำนายชาวสิงห์ท่านว่าคุณเหมือนคนคนนึงที่รักเขามากเวลารักใครก็ทุ่มเทสุดหัวใจอะแต่เวลาเขาทำร้ายเราเนี่ย นะครับเราเหมือนกับคนคนนึงที่เจ็บที่เราเอารักแท้ไปให้เขาเอาความรักที่มีคุณค่ากับเขาเชื่อมั่นเชื่อใจเขาอะแต่เขากลับทำร้ายเราอะ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ก็เลยเหมือนกับมันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจของเราเนี่ยเอาไปย่ำยีอะนี่เหรอคนที่เรียกว่ารักแท้นี่เหรอคนที่เคยกอดกันนี่เหรอคนที่บอกว่าคิดถึงกันถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งหายไปอะคงคิดถึงสุดหัวใจอะแต่พอเราหายไปแล้วเนี่ยเขากลับเหมือนกับให้เรายอมต่อไปอะเหมือนกับไม่ยอมตามเราก็มีหรืออาจจะเหมือนกับทิ้งเราให้เสียใจทิ้งเราให้มีน้ำตาก็มี ฉัน The Moon กับไพ่ Emperor หมายความว่าคนคนนี้คิดว่าคุณเนี่ยยอมเขาตลอดคิดว่าคุณต้องกลับไปง้อเขากลับไปแคร์เขาใครหลายคนคงเป็นแบบนี้ นะครับง้อเขามาตลอดทนกับเขามานานแล้วก็เลยกลายเป็นควีนถือเหรียญเข้ามาในเดือนสิงหาคมว่าชาวราศีหลายท่านเนี่ยคุณเริ่มกลับมามีคุณค่าแล้วคุณเริ่มกลับมามีคุณค่ากลับมามีค่ามากกว่านั้นแล้วกลับมามีความมั่นคงกับตัวเองแล้วเพราะควีนถือเหรียญหมายความว่าหยุดสักทีได้ไหมเห็นไหมครับถือเหรียญในมือเข้ามาแล้วอะขอหัวใจของเราคืนขอความรู้สึกของเราคืนมาขอความรู้สึกที่มีคุณค่าของเราคืนมา เพราะ The Moon หมายความว่าล้านนาทีที่มีเนี่ย คุณไม่เคยใส่ใจเราเลยอะวันที่เราเจ็บปวดวันที่เราร้องไห้วันที่เราเสียใจเนี่ยเขาไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เขาไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ มันก็เลยเจ็บตรงที่ว่าเราร้องไห้แต่เขากลับไปไหนก็ไม่รู้อะวันที่เราร้องไห้วันที่เราเสียใจเขากลับหายไปแต่วันที่เราอยู่ได้แล้ววันที่เราเริ่มมีความสุขเริ่มมีความมั่นคงเมื่อไหร่เนี่ยเขากลับมาต้องการความรักกลับมาต้องการหัวใจของเราคืนอะ ฉันควีนถือในความในแบบนี้ว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีไหนท่านเริ่มกลับมามีคุณค่าแต่มีใครสักคนหนึ่งนะครับต้องการคุณต้องการความรักจากคุณใครโสดอยู่ก็หมายความว่าจะมีคนเข้ามาต้องการความรักจากคุณ ต้องการความรักต้องการดูแลเราต้องการเหมือนกับหัวใจของเราอะแต่คุณอาจจะเหมือนคนคนนึงที่เจ็บมาเยอะกลัวเจ็บอีกไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีกแล้วไม่อยากจะมีแล้วความเจ็บปวดไม่อยากจะร้องไห้อีกต่อไปแล้วอะหรือถ้าเกิดใครเลิกราคนรักนะครับเพิ่งเลิกเพิ่งลามาเนี่ยทำนายเลยว่าคุณอาจจะอยู่ได้แล้วไม่อยากจะกลับไปคืนเจ็บไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีกไม่อยากจะกลับไปร้องไห้อีกแล้วเพราะ The Moon หมายความว่าคนที่เคยรักเคยผูกพันเคยกอดกันเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราอะคนที่รักมากที่สุดกลับกลายเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจร้องไห้มากที่สุดนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาครับทำนายเลย Queen of Cup นะครับหรือราชินีถือถ้วย ทำนายชาวราศีเนี่ยท่านเหมือนกับตอนนี้คุณหลายคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะถือถ้วยในมือ ก็จะทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเนี่ยมีการกลับมาที่เหมือนกับ Queen ถือถ้วยอ่ะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเห็นความจริงว่าคุณเป็นคนที่ไม่เคยหลอกเขาเลยนะรักเขาในหัวใจมาตลอดมีหัวใจเต็มร้อยก็ให้เขาเต็มร้อยอ่ะไม่เคยเหลือเผื่อใจเลยอ่ะ Queen ถือถ้วยกับ Emperor ก็เลยทำนายว่าตอนนี้ชาวราศีเนี่ยท่านเป็นเหมือนกับ Queen ถือเหรียญ Queen ถือถ้วยแล้วก็ Emperor อ่ะคนรักที่เลิกลากันไปด้วยอารมณ์หรือบอกลากันไปในการมีคนอื่นการคบซ้อนหรือเขาแอบหลอกเราแอบนอกใจเราหรือว่าคบซ้อนกับเราเนี่ยทำนายเลยนะเกิดใครมีปัญหาคนรักเรื่องอารมณ์ก็มีทำนายว่าจะกลับมาเป็น Queen ถือถ้วย จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณจะกลับมาเหมือนกับรู้ความจริงทีหลังว่าคุณรักเขามากที่แค่ไหนอ่ะคุณเป็นคนที่เหมือนกับพร้อมเขารักเขาพร้อมขนาดไหนในการให้หัวใจให้ความรักกับเขาไปอ่ะนั่นเอง ฉันควีนถือถ้วยขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ในท่านเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณเป็นคนที่ดีเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่เหมือนกับให้ใจใครไปก็ให้ไปหมดใจเลยอะแต่พอไม่รักใครแล้วเนี่ย พอเจ็บแล้วเนี่ยก็เหมือนกับไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีก ก็เลยทำนายว่าเขามารู้ความจริงทีหลังว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีกับเขามากที่สุดเป็นคนที่รักเขาสุดหัวใจเป็นคนที่เหมือนกับเปิดใจกับเขามาตลอดก็เลยทำนายว่าควีนถือถ้วยครับ คนรักที่เลิกรากันไปมีการกลับมาหวนคืนกลับมาอยากให้คุณกลับไปมีการกลับมาเสียดายกลับมาอยากจะกลับมาติดต่อใครหลายคนได้รับการติดต่อจากเขานะครับกลับมาดูแลกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาติดต่อห่างกลับมาอวยพรเราในเดือนสิงหาคมอ่ะแต่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากกลับไปแล้วเพราะเทใจไปแล้วรักไปแล้วอ่ะ ก็เลยทำนายแบบนี้ครับใครที่เลิกรากันไปไม่เกินเจ็ดเดือนนะครับมีไพ่ Four of Wands เข้ามาทำนายว่าคนรักของชาวสิงห์ท่านเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เฉยชานิ่งเฉยกับคุณนะครับหรือล้านนาทีที่มีเขาไม่เคยใส่ใจวันที่คุณร้องไห้วันที่คุณถูกทิ้งวันที่คุณเสียใจเนี่ยเขากลับทิ้งเราไปเขากลับไปเลือกคนอื่นแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกินเจ็ดเดือนนะจะกลับมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้าครับจะกลับมาเพราะความรู้จะกลับมาเพราะความรักจะกลับมาเพราะความเข้าใจที่คุณเคยมีให้แก่กันเนี่ยใครหลายคนอาจจะวางแผนแต่งงานกันเห็นไหมครับเป็นเหมือนกับครอบครัวกันเลยหรือเหมือนกับใครหลายคนเหมือนกับสี่ไม้เท้าอะสัญญาว่าจะรักกันสัญญาจะเคียงข้างกันไม่ว่ายามเจ็บยามทุกข์หรือใครหลายคนจะผ่านความทุกข์ผ่านผ่านปัญหาเรื่องราวความรักมาตั้งเยอะผ่านสถานที่ตั้งเยอะแยะเดินทางมาด้วยกันตั้งมากมายอ่ะ ซึ่ง The Moon กับไพ่สี่ไม้เท้าหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาเยอะเคยมีคำสัญญาต่อกันอย่างมากมายเลย นะครับเขาเคยบอกว่าเขาจะคิดถึงคุณสุดหัวใจถ้าเกิดคุณหายไป หรือเขาเคยสัญญากับคุณว่าเขาจะแต่งงานกับคุณหรือมีลูกกับคุณ หรือเขาอาจจะแต่งงานมีลูกคุณแล้วก็ได้นะไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับ The Moon คนรักของชาวสิงห์ในท่าน The Moon ครับหมายความว่าเขาคนรักของคุณที่เขาเลิกลาคุณไปเนี่ยจะเจ็บปวดเสียใจเพราะจะเสียความรักเสียรักแท้ของเขาไปอ่ะเสียคนที่รักเขามากที่สุดไปนั่นเอง ก็เลยมีไพ่สี่ไม้เท้าหมายความว่าจะกลับมาคืนดี จะกลับมาคืนรักจะกลับมาตามความรักคืนสู่หัวใจแก่กันน่ะแต่สี่ไม้เท้าใบนี้หมายความว่าความสุขในวันวาน ความสุขที่เคยร่วมเคียงข้างกันเคยแต่งงานกัน เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนน่ะก็เลยทำนายว่าที่เขากลับมาเนี่ยเพราะเหมือนกับคุณเขารู้ว่ามารู้ทีหลังว่าคุณคือคนที่รักเขามากที่สุด เขามารู้ทีหลังว่าคุณคือคนที่มีค่ามากกว่านั้นน่ะ แต่ชาวราศีเนี่ยถ้ามีไพ่ขึ้นมาว่า The World ครับ การเกิดใหม่ ใครหลายคนก็เลยทำนายว่าอาจจะเหมือนหลุดพ้นละ The World หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนที่ยังรักอยู่ ต่อให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงเห็นไหมครับ ต่อให้คุณเหมือนกับยังมองหน้าเขาอยู่ยังรักเขาอยู่ แต่มันเจ็บทั้งหัวใจ แต่มันเจ็บถึงกระดูกเลย แต่มันหนาว มันสั่น มันเจ็บถึงกระดูก มันเจ็บทั้งหัวใจเลยอะมันเจ็บตรงที่ The Moon นะครับ มันเจ็บตรงที่เขาเคยทำร้ายเรา มันเจ็บตรงที่เขาทิ้งเราก่อน เขาเคยทิ้งเราในวันที่เรารักเขา เขาทิ้งเราในวันที่เรารักเขาหมดหัวใจอะมันก็เลยกลายเป็นไพ่ The World เข้ามาหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ปล่อยวางความรักนี้ไปอ่ะ การที่เหมือนกับหลุดพ้นการเกิดใหม่ การกลับชาติมาเกิดการหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่แล้วอ่ะ ฉันทำนายแบบนี้ว่าชาวสิงห์เนี่ยท่านอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป หรือการเกิดใหม่ที่เหมือนกับมีความรักที่ดีเข้ามา มีคนที่เข้ามาดูแลอุปถัมภ์คุณ มีคนต้องการความรักจากคุณต้องมากมายเลย ใครหลายคนอาจจะพบเจอความรักจากคนที่อายุมากกว่า หรือผู้ใหญ่ใจดีนะครับ หรือชาวต่างชาติ หรือทางโซเชียลนะครับ ที่เหมือนกับเข้ามาปกป้องเข้ามาดูแลหัวใจคุณ เข้ามารักษาหัวใจคุณอยากจะแต่งงาน อยากจะได้ความรักจากคุณอย่างมากเลย แต่คนที่เขาให้หัวใจเขาไปคนที่คุณรักเขาไปเนี่ยเขากลับทิ้งมันเขากลับมาต้องการมันอะกลับมาต้องการเราในวันที่เรากำลังเริ่มต้นใหม่ในวันที่เราเกิดใหม่แล้ว ในวันที่เราเริ่มมีความสุขแล้ว ฉันทำนายเลยถ้าเกิดใครก็ตามนะครับ The World เข้ามา มันคือดวงแห่งการเกิดใหม่ดวงแห่งการกลับชาติมาเกิด กลับชาติมาเกิดในที่นี้หมายความว่าการที่เราเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่อะนะครับ เหมือนกับเราฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งถามว่าเรารักเขาไหมเรารักแน่นอน แต่ The Moon หมายความว่าเราตายไปแล้วอะเจ็บจนตายไปแล้วอะก็เลยเหมือนกับอกหักเสียใจอย่างหนักมากเลย ก็เลยเลือกที่จะเกิดใหม่อีกครั้งนึงเป็นชาวราศีสิงห์คนใหม่ ที่เริ่มต้นใหม่ แต่พอคุณจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยกลับมีไพ่ The World อะพอปล่อยวางความรักนี้ไป มี Emperor เข้ามากับ The World ครับ คนรักของชาวสิงห์ท่านกลับมาต้องการคุณ กลับมาเหมือนกับเข้าใจคุณ กลับมาต้องการเริ่มต้นใหม่กลับมาขอโทษคุณนะฉันขอทำนายแบบนี้คนที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ย เขาจะเจ็บปวดเสียใจที่ต้องเสียความรักดีๆ เสียดายคนที่กำลังรักเขาหมดหัวใจขนาดนี้ให้คุณค่ามั่นคงกับเขาขนาดนี้แต่เขาจะเจ็บปวดเสียใจในวันที่ The Moon นะครับ ในวันที่เขาเสียคุณไปแล้ว ในวันที่คุณไปแล้ว ในวันที่คุณเกิดใหม่ไปแล้ว นั่นเอง ฉันทำนายนะครับชาวราศีสิงห์ในท่านในเดือนสิงหาคมแล้วก็การแนะนำนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ Page of Pentacles ครับไพ่ใบนี้บอกชาวสิงห์ในท่านว่าเหมือนกับถ้าเกิดใครรักใครสักคนหนึ่งมากๆเนี่ยเด็กถือเหรียญน่ะพยายามทำดีที่สุดไปเลยนะครับหรือใครหลายคนจะเหมือนกับเด็กถือเหรียญน่ะพยายามแต่งงานกับเขาพยายามทำรักษาเขาไว้แล้วก็มีพยายามทำสิ่งดีกับเขามีความสุขทุกอย่างไปแล้วอะใครหลายคนอาจจะตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะคอย support ดูแลช่วยเหลือเขาเขาอยากได้อะไรให้เขาหมดเลยอะนะครับไม่มีก็จะหามาให้นะครับ ไม่อิ่มก็จะหาให้เขาอิ่มก่อนน่ะก็เลยทำนายว่าเด็กถือเหรียญหมายความว่าปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาไปหาคนที่เขาคิดว่าเขากอดได้ดูแลได้พึ่งได้ใช่ไหมสุดท้าย The Moon นะครับเขาจะรู้ได้เลยว่าคนที่รักเขามากที่สุดหรือคนที่ดีกับเขามากที่สุดเนี่ยก็คือคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือชาวราศีสิงห์ในท่านเนี่ยแหละที่อยู่ตรงนี้นั่นแหละก็คือคนที่รักเขามากที่สุดนั่นเองครับ ก็ทำนายว่าปล่อยเขาไปเถอะใครเลิกรากับคนรักไม่เกินเจ็ดเดือนจะกลับมารู้ตัวจะกลับมาเข้าใจว่าคนที่รักเขามากที่สุดจริงใจกับเขามากที่สุดมารู้ความจริงที่มากที่สุดเนี่ยก็คือชาวราศีสิงห์ที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง ฉันไพ่เด็กถือเหรียญขอทำนายแบบนี้ว่าใครก็ตามเลิกราคนรักไปเกินเจ็ดเดือนหรือหนึ่งปีมันคือดวงแห่งการเกิดใหม่ มีโอกาสได้รับความสุขได้รับความรักที่มันจับต้องได้สถานะที่ชัดเจนน่ะใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมานานก็ได้รับความชัดเจนในเดือนสิงหาคมถึงสิ้นปีนี้แต่เกิดใครเลิกราคนรักไปแล้วเนี่ยหรือเกิดใหม่นะทำนายว่าความรักใหม่ๆกำลังจะเข้ามาเป็นความรักที่เด็กถือเหรียญนะครับมันจับต้องได้เลยว่าถ้าเกิดเรายอมรับความรักเข้ามาเนี่ยเขาพร้อมจะดูแลคุณพร้อมจะปกป้องคุณพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยอะเช่นอะไรแต่งงานมีครอบครัวอยากได้รถอยากได้บ้านเขาก็ให้อยากได้อะไรเขาก็ตามใจหมดเป็นดวงแห่งการเมตตาอุปถัมภ์ ดวงมหาโชคใครก็ตามมีดวงมหาโชคหมายความว่าอาจจะมีเงินมีรางวัลมีสิ่งของมีสิ่งดีเข้ามาเดือนสิงหาคมนี้เลยนะครับดวงแห่งมหาโชค นั่นเองและไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ The Sun ครับเป็นไพ่ major หลักของชาวราศีในท่านเลยก็เลยทำนายว่าเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีในท่านขออวยพรเลยว่า The Sun ครับใครเลิกลาคนรักไปจะกลับมาเคลียร์จะกลับมาเข้าใจจะกลับมาคืนดีกันจะกลับมาติดต่อจะกลับมาพูดคุยจะกลับมาขอโทษกันครับเพราะเขารู้ว่าคุณคือคนที่รักเขามากที่สุดแต่ถ้าเกิดใครกำลังเริ่มต้นความรักใหม่เนี่ย ไพ่ The Sun ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เริ่มมีประกายแสงและเริ่มมีคุณค่าเริ่มมีความสุขเริ่มหลุดพ้นจากความไม่รักที่มันไม่ดีแล้วไปเจอ The Sun หมายความว่าไปเจอความสุขที่แท้จริงไปเจอความรักความเข้าใจที่มากกว่านะครับคนที่เข้ามาดูแลหัวใจคุณทำให้คุณลืมความเจ็บปวดอะหรือ The Sun ในที่นี้หมายความว่าคุณกลายเป็นพระอาทิตย์อะกลายเป็นคนที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะมีเสน่ห์มีการที่เหมือนกับรู้แล้วว่าเอ้ยเราดีกว่านั้นเยอะอะเราทำเต็มที่แล้วอะเรารักใครสักคนหนึ่งสุดหัวใจแล้วอะมันคือการที่เหมือนกับปล่อยวางความรักนี้ไปอะถ้าเขาใช่ The World ครับ มันก็จะหมุนเวียนกลับชาติมาเกิดกันอีกครั้งนึงกลับมารักกันอีกครั้งนึงได้ถ้าเขารักเรามากพอถ้าเป็นคู่กันเนี่ยต่อให้เกิดกันเป็นหมื่นชาติเลิกกันไปเป็นหมื่นชาติเนี่ยก็จะกลับมาหวนคืนกลับมารักกันอีกถ้าเขาเป็นครอบครัวถ้าเกิดไม่มีอะไรที่มันติดค้างกัน ถ้าเกิดเขารู้ตัวว่านี่คือรักแท้ของเขาเนี่ยเขาจะกลับมารักษามันเอง ฉัน The Sun นี้นี่หมายความว่าดวงแห่งการประกายแสงชาวราศีหลายๆท่านขอทำนายแบบนี้เลยว่าเริ่มหลุดพ้นเริ่มมีความสุขเริ่มมีแสงสว่างในชีวิตเริ่มมีสิ่งดีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการงานนะครับกำลังหลุดพ้นหลุดพ้นจากความมืดและไปเจอแสงสว่าง นั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมา เจ็ดเหรียญนะครับหรือ Seven of Pentacles แนะนำไพ่ใบนี้ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไม่เกินเจ็ดเดือนเนี่ยอันนี้ขอทำนายตรงไพ่เลยนะกันหมายความว่าอาจจะมีกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวิ่งตามเข้าไปหาผู้ชายคนที่เขารักเห็นไหมครับ ชาวราศีสิงห์ในท่านจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือลองบอกเขาดูว่าเจ็ดเหรียญเนี่ยที่ผ่านมาเรียกว่าอะไรอ่ะเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมทำไมใจร้ายจังทำไมเย็นชาจังทำไมถึงต้องทำร้ายกันขนาดนี้ทั้งที่เราเคยรักกันน่ะ ทำไมครับไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับ Emperor หมายความว่าอาจจะบอกเขาว่าภาพในวันวานที่เราเคยดีต่อกันเราสร้างกันมาตั้งเยอะบ้านที่มันแตกสลายไปอ่ะหรือเราอาจจะไม่เข้าใจกันคุณอาจจะมีคนอื่นแต่เจ็ดเหรียญหมายความว่าเธอลืมไปแล้วหรือยังไงเรื่องราวครั้งนั้นที่เราเคยดีต่อกันเคยมีความรักเคยมีสิ่งดีต่อกันตั้งมากมายอ่ะ เจ็ดเหรียญก็ได้ทำนายว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีสิงห์อาจจะบอกเขาเองหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้ว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม นะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วอะแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับเคยบอกเขาไปแล้วเคยวิ่งตามเขาไปแล้วอะ เจ็ดเหรียญหมายความว่าคุณทำดีสุดแล้วนะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา หมายความว่าคนรักของคุณอาจจะเหมือนกับคิดถึงคุณอยู่อยากให้คุณกลับไปเห็นไหมครับยังคิดถึงสิ่งดีที่ที่คุณทำเอาไว้อะ แต่วันที่คุณเดินออกมาเนี่ย นะครับพอที่คุณตัดสินใจว่าจะออกมาจากบ้านที่มันพังไปแล้วเนี่ยทำนายว่าคุณทิ้งเหรียญไว้เต็มเลยอะ คุณทำดีที่สุดแล้วคุณทิ้งหัวใจไว้แล้วคุณทิ้งรักไว้ในหัวใจเขาแล้วนั่นเองอันนี้คือไพ่แนะนำหรือไพ่บอกคุณแค่นั้นแหละครับ แล้วไพ่ใบสุดท้ายครับขึ้นมาว่า Eight of Cups หรือไพ่แปดถ้วยเช่นภาพเหมือนคนหนึ่งเขาไปมีความสุขกับคนอื่นเห็นไหมครับ เช่นไพ่แปดถ้วยหมายความว่าเห็นไหมครับสุดท้ายทำไมใครหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงเลือกเดินออกไปจากเราอะทั้งๆที่เราอยู่ที่เดิมมาตลอดขาก็ขาของเขาเห็นไหมครับทางเดินก็ทางเดินของเขา ไพ่แปดถ้วยใบนี้ก็เลยคือกลายเป็นบทสรุปของความรักของชาวสิงห์ในท่านว่าปล่อยเขาไปเถอะสุดท้ายเขาจะรู้ว่าใครที่รักเขาจริงอยู่ตรงนี้ นะครับปล่อยเขาไปเถอะสุดท้ายเขาจะรู้ว่าใครที่รักเขาจริงอยู่ตรงนี้ก็คือชาวราศีสิงห์นั่นเองแล้วไพ่แปดถ้วยใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยมันก็เหมือนกับการปล่อยวางความรักนี้ไปอะนะครับแล้วเกิดใหม่และกลับชาติมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับปล่อยวางความรักนี้ไปแล้วกลับชาติมาเกิดอีกครั้งหนึ่งถ้าเขาใช่ยังไงมันก็เกิดใหม่อีกพันๆรอบหมื่นๆรอบเนี่ยนะครับมันก็จะกลับมารักกันอยู่ดีกลับมาเข้าใจกันอยู่ดีแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ย ก็คือคิดว่าเกิดใหม่คิดซะว่าเราเริ่มต้นใหม่เกิดใหม่ตายแล้วฟื้นใหม่นะครับทำความรักให้มีความสุขเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมเดี๋ยวเขาก็คิดเสียดายเดี๋ยวเขาก็ตามคุณได้เองแต่คุณทำดีแล้วเห็นไหมครับไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าต้องกลับไปตายอีกหรือต้องกลับไปร้องไห้ เสียใจอีกกับสิ่งที่ผ่านๆมานั่นเอง นะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีสิงห์กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อย่างที่บอกครับ Knight of Swords มีใครสักคนหนึ่งกำลังพยายามเขียนข้อความหาคุณแต่ติดต่อคุณไม่ได้ก็มีเพราะบล็อกกัน หรืออาจจะอัศวินถือดาบหมายความว่าเขาอาจจะเหมือนกับอยากจะติดต่อคุณน่ะอยากจะให้คุณกลับไปอยากจะบอกขอโทษคุณน่ะแต่อัศวินถือดาบหมายความว่าวันวันที่มันสายเกินไปแล้วในวันที่ข้อความไม่ส่งกันไปถึงกันไม่ได้แล้วอะ ฉัน Knight of Swords ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไม่เกินเจ็ดเดือนเนี่ยเขาจะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณ นะครับกลับมาขอโทษหรือกลับมาติดต่อกลับมาอวยพรกลับมาติดต่อผ่านๆก่อนหรือเริ่มจากการพูดคุยกันก่อนนะแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินเจ็ดเดือนเนี่ย ไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้นะว่าอัศวินถือดาบอะคงอยากจะบอกขอโทษคุณในวันที่มันสายเกินไป เพราะเจ็ดถ้วยหมายความว่าเขารู้แล้วว่าคุณตอนนี้มองไปทางไหนก็มีคุณหมดเลยอะ ฉันไพ่เจ็ดถ้วยขอทำนายแบบนี้ว่าเขาเห็นว่าชาวราศีสิงห์ท่านเนี่ยดีขึ้นนะ คนรักของคุณเขาเห็นว่าคุณดีขึ้นเห็นว่าคุณเนี่ยมีงานมีการทำใครหลายคนจะมีชีวิตที่ดีแล้วอะเริ่มมีงานเริ่มมีการเริ่มมีชีวิตที่เหมือนกับมีอนาคตดีๆเลยอะ เลยทำนายว่าชาวสิงห์ท่านตอนนี้ควีนถือเหรียญอะการเงินการงานเด็กถือเหรียญเข้ามาเห็นไหมครับเริ่มมีความสุขในชีวิตที่ดีๆเข้าเข้ามาแล้วอะบั้นปลายคุณจะพบเจอความรักที่แท้จริงพบเจอความสุขที่แท้จริงดวงมหาโชคดวงไม่ตกอับอะทำนายแบบนี้ว่าดวงมีคู่รักเลย แต่เห็นไหมครับเจ็ดถ้วยคนรักคุณจะกลับมาเสียดายคุณทีหลังไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามพยายามเอาความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยไปทำตัวเองให้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนชีวิตให้ดีขึ้นดีกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดีขึ้นเขาจะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมามองคุณทีหลังกลับมาต้องการคุณทีหลังเลยอะ แต่เด็กถือไม้เท้าใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวสิงห์ท่านเนี่ย มักจะเป็นเหมือนกับเด็กถือไม้เท้าอะมักจะชอบทำอะไรแบบสนุกเจ้าชู้หรืออาจจะยังไม่ได้คิดหยุดยังชอบคุยเล่นนะครับอาจจะมีเรื่องอารมณ์ร้อนก็มีอาจจะมีความรักที่ยังเด็กอยู่ใครหลายคนจะคบกับคนที่เหมือนกับชอบทำอะไรตามอารมณ์คุยกับคนอื่นนอกใจแต่พอเลิกไปแล้วเนี่ยพอเราจะไม่เอาแล้วเนี่ยกลับมาคิดได้ทีหลังกลับมาต้องการเราทีหลังอะนะครับแต่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเราหยุดแล้วเรารักเขาทุ่มหัวใจแล้วว่าแต่เธอหยุดได้ไหม ประมาณเนี้ยไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่าไพ่เก้าดาบคนรักที่เขารักสนุกนะครับทิ้งคุณไปหรือทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์ในวันนั้นเนี่ยเก้าดาบจะกลับมาเสียใจจะกลับมาผิดหวังจะกลับมาคิดได้ทีหลังอ่ะในวันที่คุณไม่กลับมาแล้วอ่ะฉันไพ่เก้าดาบขอทำนายแบบนี้ว่าเขาจะมาร้องไห้เสียใจทีหลังที่เสียคุณไปที่เสียรักแท้ไปที่เสียควีนถือถ้วยคนนี้ที่รักเขามากที่สุดไปนั่นเองอ่ะที่ถอดหน้ากากมีหัวใจยังไงก็ให้เขาเต็มร้อย นะครับเสแสร้งไม่เป็นนะครับเปิดใจตลอดเวลาเป็นตัวของเราเองตลอดรักเขาด้วยหัวใจตลอดรักเขาที่เป็นตัวเราเองตลอดเลยนั่นเองอะแหละเขาจะกลับมาพิดได้ทีหลังว่าคนที่เขามองแบบเนี้ยมองข้ามไปเนี่ยจะเป็นคนที่รักเขามากที่สุดให้หัวใจเขามากที่สุดหรือจริงใจกับเขามากที่สุดนั่นเองครับ ไพ่ออราเคิลก็เลยทำนายชาวสิงห์ท่านในเดือนสิงหาคมว่า The Princess and the Frog เจ้าชายกบ นะครับวันนี้คนรักคุณอาจจะมองคุณเป็นแค่สัตว์ประหลาดมองคุณเป็นไม่ดีใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามองว่ารักแท้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขายอมรับมันเนี่ยเขาจะรู้ว่าคุณเป็นเจ้าชายของเขาเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขาเลยอ่ะ ก็ทำนายว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่เจอคนที่รักคุณจากหัวใจจริงๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณจะพบเจอความรักจาก ที่เขารักคุณจากหัวใจจริงๆอ่ะไม่ใช่รักคุณที่เขาเรียกว่าอะไรรักคุณที่ภายนอกรักคุณที่เหมือนกับมองข้ามเราไปได้หัวใจเราไปแล้วได้ความรักเราไปแล้วแล้วก็ทิ้งเราอยู่แบบนี้สุดท้ายคุณจะเจอคนที่เขาอยากจะรักษาคุณเอาไว้เหมือนกับ Emperor ครับเขาอยากจะปกป้องอยากจะมีความรักจากคุณต้องการคุณจริงๆไม่ใช่เหมือนกับต้องการคุณแต่ไม่แคร์เราในวันที่ทำร้ายเราวันที่เราร้องไห้ล้านนาทีที่มีเขาไปอยู่ที่ไหนอะวันที่เรามีน้ำตาเขาไปอยู่กับใครนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ